น้าต่างในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราอ่านว่า la fenêtre la fenêtre เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ตี๋จะบอกว่าหน้าต่างเปิดอยู่ พี่ตี๋ก็จะแต่งประโยคได้ว่า la fenêtre est ouverte หน้าต่างเปิดอยู่นะคะคำว่า ouverte เป็นคำคุณศัพท์นะคะ หรือ adjective คำคุณศัพท์ก็คือเป็นคำที่ใช้บอกลักษณะหรือคุณสมบัติต่างๆของคำนามในรูปประโยคนะคะ เพราะฉะนั้น adjective ที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็น adjective féminin เพราะว่าจะต้องสอดคล้องกับคำนาม ซึ่งคำว่า la fenêtre เป็นคำนามเพศหญิง เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ก็จะต้องเป็น adjective féminin ถ้าเกิดว่าหน้าต่างปิดอยู่ พี่ตี๋ก็จะบอกว่า la fenêtre est fermée ซึ่งคำว่า fermée ก็จะต้องเติมตัว e ลงไปนะคะ ก็จะเป็น adjective féminin เหมือนกันค่ะ ประตูนะคะคำว่าประตู เราอ่านว่า la porte la porte ก็เป็นคำนามเพศหญิงเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าประตูปิดอยู่ เราก็จะบอกว่า la porte est fermée คราวนี้มันมีอีกคำหนึ่งนะคะ คุณเห็นรูปนี้ไหมคะ เอ๊ะ มันก็เป็นเหมือนประตู แต่มันก็เป็นเหมือนหน้าต่าง เพราะว่ามันจะอยู่ตรงระเบียงบ้านนะคะ คนฝรั่งเศสจะเรียกสิ่งนี้ว่า la porte fenêtre <laughs> ก็คือเอามารวมกันนะคะ เอามารวมกันทั้งประตูแล้วก็หน้าต่าง เราก็จะเรียกว่า la porte fenêtre เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ปิดอยู่ พี่ตี๋ก็จะบอกว่า la porte fenêtre est fermée ค่ะ